<coughs> มาอากราบสวัสดีพี่น้องของเพื่อนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม WWE SmackDown Here Comes the Pain นะฮะ อ่ะตอนที่ สิบสาม แล้วในโหมดเนื้อเรื่องปะ ล้อม ดูซิจะมีอะไรฮะ เอาเจสเตฟานี่ฮะ เดินมาหาทาจิริฮะ ว่าไงฮะเจ จี เอ็ม SmackDown เจบอกนี่ฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยกำลังจะทำอะไรอยู่ทาจิริ และฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นกับเรื่องนี้ ฉันยินดีที่มันจะเกิดขึ้น ถ้ามันจะช่วยให้เรตติ้งของรายการเราดีขึ้นนะ ยังไงก็ฝากด้วยล่ะ เพราะฉันก็หวังที่จะพึ่งคุณอยู่เหมือนกัน อ่าฮะเจสเตปครับเห็นด้วยนะ ถ้าเรตติ้งดีขึ้นจะทำอะไรก็ทำนะฮะโอเค ทางโปร่งฮะ ทางสะดวกฮะ มาดูซิใครอยู่หลังฉากไม่มีฮะดีแล้วฮะขี้เกียจคุย อ่าดูว่าเราได้ปล้ำไหมวันนี้ อ๋อเราได้ปล้ำเหมือนกันว่ะ แมตช์แรกฮะเทอร์รี่วิลสันเจอกับเซเบิลนะฮะเหมือนเซเบิลกับเรานี่มันจะไม่มีบทต่อกันแล้วใช่ไหมเออฮะอ่าเทอร์รี่วิลสันชนะ คู่ที่สองฮะคริสเบนวาเจอกับไรโน่นะฮะ โอเคคริสเบนวาชนะ คู่เอฮะ tag team นะฮะทาจิริจับคู่กับอันเดอร์เทเกอร์เจอเชลตันเบนจามินจับคู่กับเอเทรนปะ มา เชลตันเบนจามินเหมือนเราจะยังไม่เคยดูการเปิดตัวใช่ไหมนี่อ๋อแชมป์ใหม่เว้ยเพิ่งได้จากเรมาสริโอนะฮะ แชมป์ cruiserweight คนปัจจุบันเชลตันเบนจามินเออแทนที่มันจะมาคู่กับเชอรี่แฮทไม่เอานะ มาคู่กับเอเทรนมา มาแรงตอนนี้เป็นแชมป์ cruiserweight ด้วย น้ำหนักมันยังอยู่ใน cruiserweight ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตัวมันใหญ่นะ คู่กับนี่เลยฮะมนุษย์ขุดเจาะนะมนุษย์ขุดเจาะ เอเทรน หรืออัลเบิร์ตนี่ อาจารย์ปรินอัลเบิร์ตตอนนั้นเป็นเอเทรนนะจอมดุดัน จาก SmackDown ยังไม่เคยดูนะเอเทรนมา นี่ ติ๊งโหน่งช่าช่าช่าไม่ใช่ฮะเหมือนนะหัวเหมือนเลย <laughs> อ่ะเจอกับ Undertaker โอเค Undertaker เหมือนเราจะดูไปแล้ว part ที่แล้วนะฮะ และก็พระเอกของเรา เจ้าของแชมป์ ยู เอส คนปัจจุบัน มาเลยเอ้ยเอ้ยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามายุ่งฮะนี่เราคู่กับป่าเทเกอร์นี่เราเป็นทีมเดียวกันแล้วเอเทรนอย่า อย่าไปไปไป tag ป๋าเข้ามาฮะผมเหมือนจะยกไม่ไหวฮะป๋ามาฮะอันนี้เรา tag อันเดอร์เทเกอร์เราก็ได้เล่นเป็นอันเดอร์เทเกอร์นะเออมันตรงนี้แหละที่อยากคู่กับป๋านะฮะ เอ้ยนี่เราได้ไปเล่นเป็นอันเดอร์เทเกอร์นะเออมีตัวโหดในทีมหน่อยเอ้ยแต่อันเดอร์เทเกอร์โดนจับยกฟาด เดี๋ยวไอเอเทนตลกตลกตลกเดี๋ยวตลก ตลกตลกนี่ต่อยหงายตึงเลย หืม หืมหืมหืมอืม มาเราฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่เฮ้ยโดนแก้ เอเทนบอกไปบ้านเราฮะไปบ้านเรา อะไร มาจับอะไรฮะ มาเอาใหม่ มาโชว์ท่ายากกันซะหน่อยครับ ขึ้นเชือกเส้นที่สามเป็น superplex เออมา เฮ้ยชาตันอุ้ย อะไรของมึงต่อยล่วงเลยเอเทรนมานี่เอเทรนเอเทรนแป๊บเดียวตัวเหลืองเลยไหมเออนะ เราใช้ตัวเก่งฮะเออใช้ปาอันเป็นตัวเก่ง มาดิ กระโดด clothesline สิมาดิฮะสู้ไม่ได้หรอกเอเทรน โอ้เจอร่วงฮะ แต่ถ้าเราใช้ทาจิริเหมือนทาจิริจะอ่อนกว่าเอเทรนใช่ไหมเออดูค่าพลัง อะไรนักหนาแล้วครับนี่ big boot big boot ไอเชลตัน อะไรละมึงเชลตันฮะแชมป์แชมป์แล้วเก๋าเหรอฮะอย่ามาจับตัวมานี่ มานี่เป็นแชมป์ cruiserweight แล้วเก๋าเหรอเฮ้ยทีมกูมีแชมป์ ยู เอส นะเว้ยโบ๊ะก็ให้นี่หงายตึง นี่จะตะบันหน้าก็ให้เจอลูกกุย ลูกกุยโอ้ยเจอจับหักคอโอ้ยเฮ้ยมีทำให้ตายแล้วเรา เจอเชลตันใส่ side headlock แล้วก็หักแขนด้วยฮะ อ่าเชลตัน ตอนนั้นนี่ฟอร์มดีมานะเชลตัน คิดตอนแรกคิดว่าไปฉายเดี่ยวแล้วจะจะปังนะ แต่ก็ไม่ได้ปังเท่าไหร่นะฮะเชลตัน เป็นเต็มที่ก็แชมป์ยูไอแชมป์อินเตอร์ ยู เอส นั่นแหละเออ มา เหมือนปัจจุบันนี้ไปอยู่ เอ อี ดับเบิลยู แล้วใช่ไหมไปอยู่ในกลุ่ม ของบ๊อบบี้เลสลี่แล้วมาเจอจับใส่นี่ดีกว่า Vertical Suplex นี่ยืนแอคหนึ่งทีให้รู้ว่านักเลงคือใครเว้ยโอ้โดนจุงท้อง อย่ามาจับต้องตัวดิอย่ามาจับดิเฮ้ย นี่ running ดี ดี ที ทาจิริจะขอ tag ใช่ไหม เอออัดไปก่อนนะอัดไปก่อนโอ้ยมันแก้ว่ะเฮ้ย อะไรนักหนาอะไรนักหนาเออ มานี่ บิดแขนบิดบิดแขนสักกระตุกเมื่อกี้ เสียบเออฮะขออภัยด้วยนะไอเรื่องการกระตุกการบั๊กเนี่ยขออภัยด้วยฮะ sorry ขออภัยด้วย เฮ้ยอะไรมาเลยต้อง tag หรอกไม่ต้อง tag เราตบหน้าวิธีดิอืมอืม tag ก็โอ้ยเชลตันก็แก้เก่ง เอาเชลตันออกไปบ้านเราไปบ้านเรา โอ้โหเดี๋ยวเชลตัน จับหักขาหักขาเอาเอาเป็นท่า submission ติดเชือก เฮ้ยมันอะไรมาเจาะแจ๊ะฮะโอ้โห แม่งเตะเข้าคางเฮ้ยอะไรนักหนามึงเก๋าเหรอฮะฮะมึงเก๋าแล้วมานี่ดิจับบิสแอสโดมิโนสเตปแล้วเป็น power bomb อืมอืมมานี่ เก่านะเหรอฮะ โชกหน้าอะไร มานี่ไม่สะเทือนไม่สะเทือนเจอบิดแขนกลับมานี่ฮะ ยกยกฟาดเฮ้ยทาจิริมีสองไม้ตายแล้วว่ะ ไปดิไปทาหาทาจิริก่อนไป โอ้ยไม่ให้แท็กด้วยเป็นไงไอเชลตันกวนตีนอืม เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูมันดูมันดูมัน ตัวมันส้มแล้ว เชลตัน ทาจิริบอกขออ้วบ้างฮะ อ้วมีสองไม้ตายแล้วขออ้วเล่นบ้าง โอเคมาโอเคทาจิริเข้ามา นี่เดี๋ยวขอเลียนแบบท่าไม้ตายก่อนมา อ่าเราไปบังคับทาจิริมา superkick โอ้โหท่าไม้ตายเชลตันตอนนั้น superkick เหรอเนี่ย ยังยังไม่กดยังไม่กดป้าป้า ผมขอใส่แค่นี้โอเคป๋าบอกอาจจะจัดการเอง อีอ้าวไม่ได้จังหวะว่ะเดี๋ยว นี่ไงละอัดล่วงไป มาอีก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 ตัวส้มแล้วฮะสำหรับเชลตันโอ้ยยังแก้ได้ แก้ได้เหมือนกันครับโบก็ให้มาโบก็ให้ จับใส่โชกสแลมนี่ยกค้างด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่นในเอเทรนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมองหน้าเอเทรนสิโอ้ยเออยุ่งยุ่งยุ่ง เดี๋ยวกดเชลตันอ่ามาหนึ่ง สอง สามโอเคสิวๆฮะแมตช์นี้ฮะ เอาไงดีกระทืบซ้ำเออเออกระทืบซ้ำโชว์ความโหด ให้รู้บ้างว่าทีมของเรากำลังมาแรงนะกระทืบซ้ำฮะเออเชลตันบอกโอ้ยโดนคนเดียวเลย เอเทนบอกเดี๋ยวกูแกล้งตายแป๊บแกล้งตายแป๊บ <laughs> เฮ้ยนักเลงมา กรรมการบอกใจเย็น โอ้ยกระทืบดิทุบซ้ำทาจิริบอกเฮ้ยอยาอยาเขาไม่มีอะไรสั่งสอนเฉยๆสั่งสอนเฉยๆเออให้อะไรก็ยำไปฮะ จัดเลยเฮียจัดเลยกระทืบมันเลยทืบมันเลยเออทืบมัน มาโอเคเรียบร้อยนะสำหรับ SmackDown สัปดาห์นี้ ผ่านไปได้ด้วยดี เอาหลังจากครับป๋าเทเกอร์มาคุยด้วยหน่อยฮะอ่ามา ป๋าบอกเฮ้ยทาจิริฉันมีอะไรจะคุยด้วยหน่อยเว้ย ได้ครับ จริงๆแล้วถ้าเราจะตั้งกลุ่มนี้ให้สมบูรณ์แบบฉันว่ากลุ่มเราควรจะต้องมีผู้จัดการนายเห็นว่ายังไง เราควรจะต้องหาใครสักคนมาร่วมทีมเร็วๆนี้นายว่าไหม ว่าแต่นายจะเลือกใครเป็นผู้จัดการของทีมเราดีล่ะทาจิเระ อ่าฮะเหมือนจะให้เราเลือกนะอ๋อมีใครบ้างลิต้ากับทอรี่วิลสันนะฮะใครลิต้าดีกว่าเออเราชอบตั้งแต่ part แรกๆแล้ว อ่าเราเลือกลิต้าอ่า เฮ้อเข้าใจแล้วเดี๋ยวไว้ฉันจะไปคุยกับเขาดู ขอบใจมาก อ่ะครับผมลิต้าครับผมชอบครับเฮีย โอเคเรียบร้อยฮะ มาสัปดาห์ที่สี่ของ SmackDown นะพร้อมแล้ว Let's go กันต่อเลย อันเดอร์เทเกอร์ไปชวนชวนลิต้าเป็นผู้จัดการนะอามาแล้วเจลิต้าจะว่ายังไงฮะเจผมชอบเจมานานแล้วนะ นี่ทาจิริฉันได้ยินมาว่าเธออยากจะให้ฉันเป็นผู้จัดการของคุณแล้วใช่ไหม อย่าอายไปเลยตอนเนี้ยเราสามารถพูดกันตรงๆได้แล้วนะเพราะเซเบิลเนี่ยไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงฉันตอบตกลงทำมันฉันอยากเป็นผู้จัดการคุณตั้งแต่คุณเริ่ม part แรกๆแล้วรู้ไหม ฉันชอบคุณเหมือนกันนะ ในงานเนี้ย เอาล่ะทุกคนออกไปโชว์ในคืนนี้ด้วยกันเลยเรามีแมตช์ด้วยกันพอดี ป่ะ อ๋อมีแมตช์ด้วยกันเหรอฮะ อืมใครอยู่หลังฉากเชลตันเบนจามิน ใช่ไหมเออไม่ต้องคุยหรอกไม่อยากคุยเฮ้ยมีเมื่อกี้เหมือนใครอีกคนหนึ่ง มิสเตอร์แบ็กแมนเหรอเออยังไม่คุยฮะดูไปดูฉากไปดูการปล้ำก่อน อ๋อ มีอ๋อมีแมตช์ tag team และลิต้าผู้จัดการนะ tag team สี่เศร้านะลิโก้ซีวีชาโวชอนโอแฮร์เป็น ชาโวชนะ แต่บันไดชิงแชมป์ tag team เบนเบนวาเคิร์ตเชลตันเบนจามินชาลีแฮท โอเคเป็นเคิร์ตแองเกิล ชนะป้องกันแชมป์คู่เอกฮะวาวินัสเอเทรนเจอเทเกอร์ทาจิริ let's go ลิต้าอยู่เป็นผู้จัดการด้วย มาอันนี้เราคู่กับป๋าอันนะฮะส่วนลิต้านี่จะเป็นผู้จัดการอยู่ด้านล่างเวทีนะเจอกับวาวินัสก่อนเลยกระทืบไม่เลี้ยงกระทืบไม่เลี้ยงหมุนเตะเอาไม่โดนเดี๋ยวก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อะอะอะไรกับอ้วจับบิดกับรวบรวบแล้วจะ โบก็ให้ เอเทรนอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไอสัปดาห์ที่แล้วก็มานะเอเทรนนะ มาเดี๋ยวเรียกป๋าเข้ามาอ่ามาป๋าให้ป๋าอัดกว่าหนักเอ้ยเอเทรนวิ่งมาทำไมเอเทรนนะ ตีเอาตีกรรมการมั่วจริงมั่วจริงกรรมการบอกยืนเฉยๆแท้ๆครั้งที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วมาจับคู่กับเชลตันเบนจามินนะวันนี้ได้คู่ใหม่เป็นวาวีนัสนะมันสามารถล้างแค้น เออ เอ้ยวาวีนัสอะไรอะไรเราปัดได้เว้ยมามามาเล่นงานต่อฮะป๋าอันอ่ะแป๊บเดียวตัวตัวเหลืองแล้วเห็นไหมเออนะป๋าอันเนาะอัดหนักนะ แป๊บเดียวตัวเหลืองแล้ววาวีนัสมนุษย์เซ็กใช่ไหม ตอนนั้นไม่ค่อยเซ็กแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ค่อยมนุษย์เซ็กแล้ว มาจับยกขึ้น เป็น spinebuster ใช่ไหมเออ โอ้โดนถีบตัวส้มแล้วเห็นไหม อะไรนักหนาครับ big boot ดิ big boot ก็ให้ มานี่ดิมาดิเอ้ยนั่นน่ะปัดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มานี่จับยก Atomic Drop หัวตัวแดงแล้ว แป๊บเดียวฮะเออปาอันอัดหนักจริง ไปสิ Neckbreaker เอามีท่าไม้ตายแล้วฮะสำหรับปาอัน มา จบจบไปสักทีสิ ทุบนี่ โอ้ย โอ้ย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 สัก อืม โบะเขาให้โบะเขาให้มา จบสิ้นกันสักทีฮะจับโยกโชกสแลม เดี๋ยวเอเทรนเอเทรนขอเข้าบ้าง ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ากลับบ้านไปฮะจับกดวาวินัทหนึ่ง สอง สามเอเทนช่วยไม่ทันนะไม่ได้ปล้ำเลยฮะเอเทน อ่าฮะนี่ฮะทีมเราชนะเว้ยเนี่ยลิต้าขึ้นมาแสดงความยินดีด้วยนะฮะนี่เป็นครั้งแรกที่เราร่วมยืนบนเวทีเดียวกันนะ เดอะคิงบอกลิต้าอยู่หรืออยากอยู่ด้วยอ่ะเอาใครมาฮะ เอ็ดดี้โกเรโรโอ้ยมาทำไมล่ะเอ็ดดี้ยุ่งไม่เข้าเรื่องฮะ ครั้งที่แล้วอยู่กับเซเบิลมันก็ยุ่งคราวนี้ จะมาทำไมนะฮะ อ่ะเอ็ดดี้โกเรโรฮะมายืนจ้องหน้าทาจิริ เอ็ดดี้บอกเฮ้ยทาจิริฉันเลยอยากเข้าร่วมกลุ่มกับนายซะเหลือเกินนะ ฉันขอเข้าร่วมด้วยและฉันจะไม่ทำให้นายผิดหวังแน่นอน จับมือกันหน่อยเพื่อนรับฉันเข้ากลุ่มเถอะ please ขอร้องนะ อ่ะฮะยังไงดีฮะ อ่าให้เลือกระหว่าง จับมือกับเขานะฮะเข้าร่วมกลุ่ม ยอมรับเขากับตัดสินใจทีหลังตัดสินใจทีหลังสิ เฮ้ย ฉันยังไม่ลืมเรื่องวุ่นวายของแกที่เคยทำกับฉัน ฝันไปเหอะเออ ไม่ให้เขาร่วมเว้ยกลับไปซะก่อนไปทาจิเอ้ยเอ็ดดี้เออเอ็ดดี้กลับไปซะ กลุ่มของฉันไม่มีที่ต้อนรับสำหรับลือ เอ็ดดี้เหวอเลยฮะ มันเราเราตอบว่าขอคิดดูก่อนนะยังไม่ได้ตอบนะ ยังไม่ได้ตอบว่าตอนนี้นะ อ๋อศึก Unforgiven โอ้ศึกใหญ่แล้วเหรอเนี่ยไวจัดฮะยังไม่ได้ปูเนื้อเรื่องกับใครเลย เนาะโอเค ต่ออีกสัก part อีกศึกนึงแล้วกันไป Let's go ดูซิว่าเราจะได้เจอใครนะฮะ ศึก Unforgiven ทาจิริ ถึงเวลาตัดสิน ปัญหาที่ค้างคาเอาเจอใครเอาเจอแมทแล้วนะ เอ้า เราไปค้างคาเราไปตีมันตอนไหนวะเนี่ยฮะ หรืออัดนอกรอบอะฮะ อ๋อแมทฮาร์ดี้ไม่พอใจเอาลิต้าเขาออกมาอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมเออ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสิ้นสุดในคืนนี้เออ อยู่กันในศึก Unforgiven มาระเบิดตุมตามตุมตามนะสงสัยเครื่องที่เราเอาลิต้ามานะเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอเออลิต้าก็มาอยู่ทีมเราสิอืมเอาเดอร์เทเกอร์มานะฮะมาคุยด้วยนะฮะ ไงฮะป๋า เฮ้ยและนายจะทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับไอ้ผู้ชายคนนั้นที่มันจะเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะฮะ อ่าให้เลือกนะว่าฉันมีคนของฉันอยู่แล้วกับ ให้เขาเข้ากลุ่มนะฮะ อ่าเลือกว่ามีคนของเราอยู่แล้วดีกว่า <laughs> ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะไอ้นั่นมันอันธพาลว่าแต่นายจะเอาใครเข้ากลุ่มล่ะเพื่อน อ่าเลือกให้เลือกอ๋อเลือกได้เว้ยไคชาโวอาติโมดากอนริกิชิริโกเร เคิร์ตแองเกิลเอดเบนวาอ๋ออ๋อเหลือแค่นี้ใช่ไหมอ่า เอาใครดีทุกคน ชาโวไม่เอาอาติโมเคยร่วมทีมแล้วทะเลาะกันแล้วเฮ้ยพ่อใหญ่ริกิชิน่าสนใจริโก้ไม่เอาน่าจะอ่อนไปไม่ค่อยเหมาะ เรเรนั่นเป็นคนดีไปไหม เคิร์ตแองเกิลเหรอมันเป็นแชมป์ tag team เนี่ยมันเอาได้เข้าได้คนเดียวนี่ เอ็ดเฮ้ยเอ็ดนี่ก็น่าสนใจนะ เฮ้ยเอ็ดเดี๋ยวมันมาม่อลิต้าไม่เอาฮะคริสเบนวาเป็นแชมป์ tag team ชาโวไม่เอา ริกิชิดีไหมเออสายแท้งดีไหมเออเอาไปริกิชิดีกว่าไหมเป็นเพื่อนกับอันเดอร์เทเกอร์ในชีวิตจริงด้วยโบนสตรีทคูอ่าอ่าเลือกพ่อใหญ่ริกิชิอ่า เฮ้ยนั่นก็เป็นทางเลือกที่ดีจริงๆไม่เลวนี่ ฉันก็เห็นด้วยกับการเลือกริกิชินะ ฉันคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเข้ากับเราได้นะ เฮ้ยนายรู้บ้างไหมว่าตอนเนี้ยฉันกำลังคิดอะไรอยู่ฉันคิดว่ากลุ่มของเราเนี่ยควรจะมีชื่อกันนะ มันต้องเป็นชื่อที่ทำให้คนทุกคนเกรงกลัว และน่าเกรงขามที่สุดใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยนายว่าไหมทาจิริ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงฉันขอให้นายเป็นคนตั้งก่อนแล้วกันโอเคฮะ ตั้งชื่อกลุ่ม มา หลังฉากไม่มีใครอันนี้เราอยู่กันในศึก Unforgiven นะฮะ อ่าได้เจอกับแมตต์ตามคาดนะฮะ แมตต์แรกชิงแชมป์อินเตอร์นะสี่เศร้าคริสเจริโก้บุ๊กเกอร์ทีทริปเปิลเฮดแล้วก็เคนนะ อ๋อเป็นคริสเจริโก้ป้องกันแชมป์ได้นะฮะ แมตต์ที่สอง ที แอล ซี แมตช์นะฮะ เบนวาเคิร์ตแองเกิลเจอเชลตันเบนจามินแล้วก็ชาลีแฮร์ไอ้คู่นี้มันเจอกันบ่อยเว้ย มันชิงกันบ่อยนะเนี่ย อ่าไอทีมแองเกิลก็ป้องกันแชมป์ได้ฮะคู่เอกนะทาจิริเจอกับแมตต์ฮาร์ดี้พร้อมแล้ว let's go นี่อยู่ศึกรอนะฮะ อ่าก็มีแบบ status อะไรของแมตต์นะฮะ บอกว่าแมตต์นี่ มีผู้ติดตามมากกว่า สี่สิบหก ล้านคน อืมฮะ มันเป็นมันตลอดเลยนะไอการเปิดตัวแมตต์เนี่ยตั้งแต่สมัย พี สอง แล้ว ว่ามันจะกระตุกงี้ตลอดเลย แมตต์ฮาร์ดี้เวอร์ชันวันวันนี้ไม่รู้เคืองอะไรกันมาเจอกันเฉยนะฮะน่าจะเคืองเรื่องลิต้านะฮะ นี่เลิกกันแล้วนี่ ก็เลิกกันแล้วให้มันจบๆไปสิวะ ลิต้านี่อยู่กับเราแล้วอยู่กับอ้วนแล้วหรือต้องปล่อยวางมั่งนะแม็กเอ้ย นี่นะถึงจะยังไงยังไงอ้วกก็คือแชมป์ ยู เอส และจะเป็นอนาคตแชมป์โลกคนต่อไปตอนนี้ขอตั้งกลุ่มก่อน มา เออเออโดนกรรมการก่อนเลยอ่าโดนกรรมการ <laughs> เปิดรีบจัดโดนกรรมการนะกรรมการบอกเต็มคางอยู่เฮ้ยอะไร ลังกาหลังเหรอลังกาหลังเหรอฮะ ตีเออไม่ดีดีโอ้โหโอ้โหหลุดเลย นี่เออเออ แหมจังหวะดีกรรมการเผลอแล้วเชียว ไอ้ภาคนี้มันนี่ขึ้น ขอบเวทีได้รู้สึกภาคสองพันยี่สิบห้าก็ขึ้นได้ใช่ไหมเออแต่ไม่เคยเล่นขึ้นเลยนะไม่เคยขึ้นเลยฮะ อืม จบคลิปนี้ก็คลิปต่อไปก็จะลงสองพันยี่สิบห้านะ ทู เค ยี่สิบห้า นะฮะ เออฝากติดตามกันด้วยนะไม่ใช่ดูแต่คลิปนี้ฝากดู ภาคใหม่ด้วยนะเออฮะ เออยังไงก็ ฝากติดตามกันยาวๆนะสำหรับซีรีส์นี้นะฮะ เห็นหลายคนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากเลยนะฮะ เออฮะ ทุกคอมเมนต์นี่ผมอ่านหมดนะเออฮะ กำลังใจที่ท่านส่งให้นี่ถึงผมตลอดนะเออนี่ฟันศอกไปเลยมา มูนเศร้ามา ขอบคุณที่ติดตามกันฝากกดไลค์กันด้วยเลิก เอาเอาแมทยืนงงยืนงง ยืนงงอะไรจริงๆหน้ามิลิต้ามาเป็นผู้จัดการนะเออแมทได้เจ็บใจเจอบิดกลับจับหักแขนนี่ แมทมันเป็นตัวแสบแล้วไงแต่ลิต้าตอนนั้นน่าจะเป็นคนดีใช่ไหมเออเป็น face ใช่ไหม จริงๆแมทมันน่าจะมีชานนมัวอีกคนนะ คู่ tag team ลูกน้องนะ เวอร์ชันวันเอาไม่โดน แมตช์นี้น่าจะเป็นทางผ่านแหละดูแล้ว ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็น snap suplex โอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหืออือหือ อะไรนักหนาเราล้วงเนี่ยอ้วนไม่ใช่ทาจิริคนเดิมแล้วนี่อะตอมิกนี่หมุงเตะอันนี้หน้าคว่ำหน้าคว่ำมานี่ดิ จะใส่ทารันทาร่าซะหน่อยกดผิดปะนึง นี่ตีซ้ำเอาไม่เข้าแก๊ปไม่เข้าแก๊ปนี่ไม่เข้าแก๊ป เออนี่เอาหัวจุ่มพื้นไปเลย ชาร์จขอชาร์จก่อน อ่าได้ไหมตายเลี้ยว แต่ตัวยังเหลืองอยู่ยังไม่ใส่ฮะให้หัวแดงๆก่อนเดี๋ยวก่อนหน้าตาลื้อไม่ค่อยหล่อนะเนี่ยลื้อดูร้องหรือเปล่าพ่นสางเขียวใส่หน้าเลย เดี๋ยว เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งมาเวียงอาจไปเดี๋ยวใส่แมงมุมทันทาร่าก่อน เอาผิดว่าไม่ใช่ท่านี้ว่ากดผิดนี่อย่าอย่ามายุ่งกับอ้วนนะเดี๋ยวนี้อ้วนมีกลุ่มแล้วมีอันเดอร์เทเกอร์กับลิต้าเดี๋ยวจะมีทาลิกิชิว่าจะชวนลิกิชิด้วยไม่รู้ลิกิชิจะเข้าหรือเปล่านี่ฮะใส่แมงมุมทาราทาร่าซะเลยเออ มีท่าไม้ตายต้อง อาจให้หัวส้มก่อนนะฮะ อืมตอนนี้ก็นวดไปเรื่อยๆก่อนเราโจมตีอะไรไม่ค่อยแรงนะมันก็เลยจะช้าหน่อยนะ หมุนเตะทำไมโอ้ก็หมุนได้เดี๋ยวก่อนแมทมานี่มานี่ มีจับใจ butterfly suplex ใช่ไหมเออฮะ จริงๆเนี่ยถ้าผมเรียกชื่อท่าอะไรผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะไม่เป็นไรหรอกนะ อย่าซีเรียสนะเออแต่บอกกันได้นะเรียกชื่อท่าอะไรผิดอย่างเงี้ยเออ แต่อย่ามาว่ากันนะ <laughs> เออ พี่นึกไม่ทันตัวเหลืองแล้วแต่เราต้องเอาหัวเหลืองว่ะตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้โหหมุนเตะ เดี๋ยว อย่ามาจับเนื้อต้องตัวนี่อย่าหมุนเตะคืนโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องรอใส่หัวมันส้มๆก่อน จับเป็น snap suplex ไปเออ ผิดอะไรก็บอกกันได้นะฮะเขาขอโทษ back kick ก็ให้สิมาฮะ ดูให้มีความสุขดูให้สนุกพออย่าซีเรียสจับโยกครึ่งเป็น sit down powerbomb เออใครมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์บอกกันไล่ เตือนกันไล่ไม่เป็นไรเออ มายังไงตอบทุกคนอยู่แล้วกระโดดทิ้งขาโอ้ยไม่โดนเดี๋ยวก่อนจะพึ่งแมทบอกมัวนะมัวนะมัวแต่โม้เหรอฮะมัวแต่โม้เหรอจับบิดกลับเป็น neckbreaker โอ้ยโดงเลี้ยว เฮ้ยอย่ามาจับเนื้อต้องตัวโอ้หวงตัวนะหมุงเตะเอาไม่โดนเต็มเต็มเอ้ยเออ นี่อะไรเสียบนี่เต็มเต็มมันจะมีอีกท่าแล้วแป๊บนึง มุงโซ่อ่ะตัวเออหัวเหลืองแล้วหัวหัวส้มแล้วโอเค เฮ้ย เฮ้ยหัวส้มอย่างนี้ จะมีอีกท่าใช่ไหมอันนี้แหละนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมีสองอันมาดีเดี๋ยวขอเลียนแบบท่าไม่ตายก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว พ่นหน้ามันซะเลยเออพักหลังๆนี่พ่นแล้วสีติดหน้าด้วยนะ มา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  springboard ศอกนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เตะไม่เตะไม่เตะ มุงซ้อมอีกหนึ่งดอกเออ ไปเราเลียนแบบท่าไม่ตายแม็กกันดีกว่าไหมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เอ้ยอะไรนักหนาเตะนี่แหละเร็ว Twist of Fate เรียบร้อยนี่โอ้โหอย่างสวยนี่หัวแดงพอดีเลยเออเอออย่างนี้ค่อยมีคุณค่าในการสะสมหน่อยนึง สอง เรียบร้อยโรงเรียนญี่ปุ่นฮะสามฮะชนะครับ อ่ากลุ่มของเราฮะมาร่วมยืนบนเวทีกันอีกครั้งอ่า อ่าเดอะคิงบอกไอ้พวกอันธพาลพวกนี้เราจะเรียกกลุ่มมันว่าอะไรดีฮะเดอะคิงบ่นนะฮะ เดอะคิง อ่า เจ อาร์ บอกเฮ้ยอย่าพึ่งตอนนี้เทเกอร์กำลังจะพูดอะไรสักอย่าง อันเดอร์เทเกอร์บอกเฮ้ยทุกคนพวกนายยังจำซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งที่อยากจะร่วมทีมกับเราเมื่อไม่กี่วันก่อนได้เปล่าเอาละตอนนี้พวกเราตัดสินใจใหม่แล้วออกมาเถิดริกิชิอ่า ริกิชิฮะออกมาตามคำเชื้อเชิญนะฮะ ดูซิว่าริกิชิจะ พูดยังไงนะริกิชิมาแทนเอ็ดดี้นะอ่า อ่าพ่อใหญ่ริกิชินี่ ไงใส่แทงเว้ย อ่า ฉันขอโทษทีนะเอ็ดดี้ดูเหมือนนายจะไม่เหมาะกับกลุ่มนี้เท่ากับฉันหรอก ฉันขอเข้าร่วมกลุ่มนี้ด้วย อ่ะเทเกอร์บอกเฮ้ยรู้ไหมเว้ยทุกคนตอนเนี้ยพวกเราเนี่ยจะนำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เข้าไปสู่ยุคใหม่แล้วเว้ย มาตั้งชื่อทีมกันเถอะอ่า มาเลือกทีมอ๋อมี ดี เอ็กซ์ ใช่ไหม Evolution โอ้โหมีเฮ้ยมันมีให้เลือกอีกว่าอันนี้ให้เลือกอีกเนี่ย ข้างล่างมันเลือกอีกได้นะฮะ ทีมอะไรดี เอ็น ดับเบิลยู โอ New Age Outlaw เฮ้ยเอานี้ไหมเอานี้ไหม Misty of Darkness ไหมเออไหนๆก็มีป๋าเทเกอร์อยู่ด้วยนะจะได้ ดิสเครดิตไปให้ป๋านี่ ใช่แล้วพวกเราคือกลุ่ม Misty of Darkness เวอร์ชันใหม่เว้ยนี่ฮะ สถาปนากลุ่ม Misty of Darkness ขึ้นมาใหม่เว้ยเออ จะนำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ เตรียมพร้อมล้างคอรอไว้เลยพวกนาย <laughs> อ่าเรียบร้อยฮะ Unforgiven ฮะ จบไปที่เรียบร้อยอ่า อ่าโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะเฮ้ยจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันไปนะว่ากลุ่มเราจะไปเปิดศึกกับใครเจออะไรยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะเออใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปพิมพ์บอกกันได้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคนเลยเนอะยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ยังติดตามคลิปกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะฮะเออทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิวนี่จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเยี่ยมเลยนะขอบพระคุณมากจริงๆนะฮะอ่ะยังไงก็ข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ